สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นี้ ของชาวราศีตุลนะคะ หรือว่าชาวลัคนาตุลเนี่ยก็สามารถมาฟังได้เช่นกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะไพ่ประจำตัวคุณใบแรกก่อนเลยนะคะไพ่ Nine of Cups นะคะมาชาวราศีตุลช่วงเดือนมิถุนายนเนี้ย อ่ะทั้งเรื่องของเสน่ห์ทั้งเรื่องของการมีคนเข้าหาเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เรียกว่ามาเต็มจริงๆนะคะแล้วจะเป็นเดือนที่คุณดูเหมือนว่าจะมีความต้องการภายในของตัวเองในเรื่องของความสุขเรื่องบนเตียงเรื่องอะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะด้วยใครมีแฟนก็สะกิดเรียกกันได้นะคะหรือต่อให้ไม่มีช่วงนี้คุณก็จะมีอ่ะเรียกว่าโชคดีเรื่องแบบนี้นะคะเข้ามาเรื่อยๆเนาะถ้าเราเป็นคนชอบสนุกนะคะแล้วก็อาจจะน้ำหนักขึ้นหน่อยนะดูเหมือนว่าคุณจะ enjoy eating กินเยอะอะไรเยอะมากเป็นพิเศษด้วยนะคะเวลาว่างเยอะยังไงก็ไม่รู้อะนะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะ Page of Wands ชาวราศีตุลคุณน่าจะมีเรื่องของช่องทางการเงินใหม่ๆเนี่ยเข้ามานะคะแล้วก็เป็นช่องทางที่คุณแบบอ่ะมันไม่ได้เห็นแค่เงินอย่างเดียวอะคุณเห็นความสนุกนะคะเห็นความเห็นความกระตือรือร้นเห็นไฟของตัวเองอะตรงนั้นด้วยนะคะจึงไม่แปลกใจเลยที่ในเดือนมิถุนายนนี้คุณจะเรียกว่าวิ่งเข้าหาเงินนะคะตรงไหนที่มันเป็นช่องทางที่ทำมันมันทำแล้วสนุกด้วยมันทำแล้วแบบเราไม่เคยทำมาก่อนมันตื่นเต้นดีอะไรดีแล้วได้เงินด้วยเงี้ยนะคะถึงแม้ว่ามันจะค่อนข้างน้อยนะแต่คุณก็จะยิ่งยินดีที่จะวิ่งเข้าไปทำนะคะจะมีโอกาสตรงนี้เข้ามาแน่นอนนะคะถ้าใครยังหาโอกาสตอนนี้ไม่เจอลองไปคุยกับเด็กๆเนาะหรือว่าเรา ลองลงไปในกลุ่มสังคมของคนที่อายุน้อยกว่าเราเจนถัดเทนเจน generation ที่อยู่หลังเราไหมเนาะว่าตอนนี้เขากำลังอินอะไรชอบอะไรกันอยู่นะคะคุณจะมีโอกาสเรื่องของรายได้หรือหารายได้จากคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยเข้ามาด้วย แต่ว่ารายจ่ายต่างๆก็ยังคงมีเหมือนกันนะคะใครมีลูกหลานบริวารมีสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ก็จะมีรายจ่ายนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนเขาอะไรเขาเนี่ยช่วงนี้จะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะหรือกระทั่งตัวคุณเองนะอาจจะมีการลงเรียนลงคอร์สอะไรบางอย่างด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยพอมันลงไปแล้วคุณก็มองว่าเออเดี๋ยวมันคงจะคุ้มทุนในอนาคตเพราะว่าคุณสามารถที่จะเอามาต่อยอดเรื่องการหาเงินการทำมาหากินของคุณได้นะคะ ต่อมานะคะสังคมเพื่อนฝูงคนรอบข้างนะคะ The Lovers นะคะอ่ะอย่างที่บอกไปนะคะไพ่ค่อนข้างสัมพันธ์กับไพ่ประจำตัวคือเดือนนี้คุณจะมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษแถมเป็นเสน่ห์แบบแปลกๆ <laughs> มีเสน่ห์กับเพื่อนของตัวเองนะอาจจะเอ๊ะทำไมอยู่ๆทำไมเพื่อนเราบางคนเพื่อนสนิทเราบางคนเนี้ยมีท่าทีที่แปลกๆไปกับเรานะอาจจะอยากเริ่มต้นมาคุยหรือว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้มาดูแลเราเป็นพิเศษวะอะไรอย่างนี้ก็ง่ายๆคืออาจจะโดนเพื่อนจีบนั่นแหละนะคะ โอเค ต่อมาไพ่ในภพพันธุนะคะ เรื่องของครอบครัวคนในบ้าน อสังหาริมทรัพย์ บ้านรถที่ดินต่างๆ คุณได้ไพ่ Three of Cups นะคะ น่าจะมีข่าวดี มีงานมงคลอะไรบางอย่างจากญาติพี่น้องนะคะ อาจจะมีคนแต่งงานนะคะ มั่นหมายหรือว่ามีลูกเนาะ หรือว่ามีเรื่องของการจัดงานพิธีมงคล ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ จัดงานร่าเริงนะคะ จัดงานวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยในบ้านนะ บรรยากาศของคุณกับคนภายในบ้านอาจารย์มองว่าค่อนข้างโอเคอะนะคะนะที่นอกข้างนอกบ้านมันจะเป็นอะไรยังไงไม่รู้อะกลับมาบ้านแล้วรู้สึกว่าเออบ้านมันก็เป็น safe zone นะอย่างน้อยก็มีความสุขอยู่กับคนที่คุ้นเคยกันอะไรกัน กินเลี้ยงบ่อยปาร์ตี้บ่อยหมูกระทะกันบ่อยมากดื่มกันบ่อยมากบ้านนี้นะคะในช่วงเดือนมิถุนาอาจจะเป็นเพราะว่าฝนตกไม่รู้จะไปไหนเอาตั้งวงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ต่อมาไพ่ในภพปุตตะนะคะ คุณได้ไพ่ The Magician นะคะอ่าจะมีโอกาสได้ลูกน้องบริวารคนใหม่ๆ หน้าใหม่ๆเข้ามา อีกในหนึ่งนะคะ หมายถึงว่าช่วงนี้สังคมที่คุณเข้าไปรู้จักน่ะระยะนี้คุณจะได้เจอแต่แบบเด็กเก่งๆทั้งนั้นเลยอะนะคะ เด็กเก่งๆมีความสามารถนะ คือเก่งมากกว่าคนรุ่นที่แบบรุ่นเราที่เราเคยเจอ เหมือนกับว่าเฮ้ยเด็กมาแล้วแต่ว่ามันเด็กมันไฟแรงกว่าอะไรแรงกว่านะคะ แล้วก็ไพ่สัมพันธ์กับเรื่องของการเงินอีกอย่างด้วยก็คือถ้าหากว่าคุณเปิดใจทำความรู้จักความแปลกของน้องเขา ก็มีโอกาสว่าคุณอาจจะได้ไอเดียอะไรบางอย่างมาต่อยอดด้านการเงินได้นะคะ ต่อมาไพ่ในภพอรินะคะ ไพ่สองดาบเนาะ ชาวราศีตุล <laughs> ระวังเรื่องการพูดจาอะไรเอาไว้หน่อยนะคะ การสื่อสารไม่ค่อยดีนะ พูดจาแล้วก็ผิดหูชาวบ้านก็ไปหมดเลยหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือคนอื่นพูดจาอะไรก็ไม่เข้าหูคุณอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาสายตานะ หูคอจมูก อาจจะต้องไม่ได้ไปหาหมอ เพราะว่าอวัยวะเหล่านี้ได้นะคะ มือถือมีปัญหา การสื่อสารมีปัญหา ส่งเมลไปแล้วไม่ถึง แต่เราก็คิดว่าถึงแล้ว แบบนี้นะคะ ดังนั้นตรวจสอบซ้ำสอง ก่อนส่งข้อความ ก่อนส่งอีเมลอะไรใดๆนะคะ เช็คให้แน่ใจ เราพูดถูกไหม เรา เอ๊ะ เราคำพูดเรากวนตีนเขาหรือเปล่า อะไรเงี้ย ก็เช็คก่อนนะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของความรักนะคะ ความรักของคุณ Page of Cups นะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ชาวราศีตุลมีโอกาสที่จะได้ปลื้มใจกับใครบางคนบ้างแล้วล่ะ มีคนมาต้อต้อแอลแอลเนาะ มองว่าอายุน้อยกว่านะคะ ถ้าไม่ใช่อายุน้อยกว่าบุคลิกเขาก็จะเป็นคนแบบขี้อายขี้เขินนิดๆน่ะนะคะ อยากจะบอกเราว่าชอบอยากจะขอคุยไง แต่ก็ไม่ค่อยกล้าสักเท่าไหร่นะคะ แอบแอบ แอบแอบ แต่ก็มักจะแบบส่งความปรารถนาดี ส่งความรู้สึกดีๆ มาให้เรารู้สึกได้เสมอนะคะ แต่ว่าความรักก็ยังไม่ได้เห็นความคืบหน้าอะไรนะคะ มันเหมือนเป็นความรู้สึกที่หวั่นไหวเท่านั้นเอง บางคนเนี่ยชาวราศีตุลไม่ได้มีใครเข้ามาหลอกแต่เราเองนี่แหละ ที่เราจะไปปลื้มเขาอะนะคะ ปลื้มแบบปลื้มมากๆ แต่ก็ไม่กล้าทำอะไรด้วยเหมือนกันนะคะ ต่อมาสำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะ ชาวราศีตุลใครยังไม่มีน้องมีโอกาสที่น้องจะมาได้ไพ่เด็กขึ้นแบบนี้นะคะ ใครมีลูกหลานบริวารนะคะ ครอบครัวน่ารักนะคะ ดูแลกันดีอะไรกันดี อาจจะไปหาสัตว์เลี้ยงหาน้องหมาน้องแมวน้องกระต่ายอะไรอย่างเงี้ยมาเลี้ยงเพิ่มไหมนะบรรยากาศค่อนข้างโอเค มีง้องแง้งงอนกันบ้างอะไรกันบ้างเข้าใจกันผิดบ้าง แต่ว่าครอบครัวก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนัก จะมีเราเนี่ยแหละเนี่ยต่อให้แต่งงานแล้วบางทีอาจจะมีเผลอๆไปแบบว่า เรียกอะไรดีอะไปปิ๊งแว็บคนอื่น <laughs> ไปปิ๊งปิ๊งคนอื่นไปแบบอุ้ยเธอซิกแพคอะไรขนาดเนี้ยประมาณนี้เท่านั้นเองนะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีคนคุยคุยอยู่นะคะ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่เลวนะคะ ยังส่งความปรารถนาดีให้กันยังอะไรให้กันแต่ว่า เรื่องของการพูดคุยพูดจาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เปิดเผยตัวตน อาจจะยังไม่ได้ทำความรู้จักกันน่ะลึกซึ้งสักเท่าไหร่นักนะคะ เหมือนแค่หยดหยอดกันเอ่อให้กำลังใจกันประมาณนี้ไปเรื่อยๆนะคะแต่คุณง้องแง้งบ่อยนะ งอแงบ่อยนะคะ ช่วงนี้นะคะ แต่จะเป็นอาการงอนเขาแบบงอนแต่ไม่กล้าวีนะงอนเงียบๆงอนรอให้เขามาง้อเองอะนะคะ อาการคุณช่วงนี้เลย ต่อมานะคะไพ่ในภพมรณะนะคะไพ่ Eight of Wands นะคะ ระวังสุขภาพป่วยปุ๊บปั๊บฉับพลันได้เรื่อยๆ ยิ่งใครที่ช่วงนี้จะต้องเดินทางนะคะ อันนี้ยิ่งต้องระวังเรื่องของสุขภาพเลยคุณจะป่วยระหว่างการเดินทางหรือว่าไปเดินทางกลับมาแล้วแล้วป่วยนะคะ แล้วเป็นแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันได้นะ ต่อมาไพ่ในภพสุภานะคะ Temperance นะคะ ชาวราศีตุลบางทีการดีลกับผู้ใหญ่นะคะ กับผู้ใหญ่กับเจ้านายกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยอืมท่าทีเขาจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา การตัดสินใจของเขามันจะไม่นิ่งไม่แน่ไม่นอนนะคะ บางทีคุณอาจจะต้องมีความยืดหยุ่นกับตรงนี้ด้วยเนาะเหมือนกับว่าฟังฟังคำสั่งเขามาตอนเช้ามาบอกแบบนึง ตอนเย็นมาเปลี่ยนใจบอกอีกแบบนึงละเนี่ยเดี๋ยวคุณจะเจอแบบนี้เรื่อยๆ บางคนจะมีเรื่องของการเปลี่ยนเจ้านายนะคะ เปลี่ยนเจ้านายมีการวน rotate ตำแหน่งกัน แบบนี้คุณอาจจะต้องไป under คนอื่นแทน แบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อกันสำหรับเรื่องของการงานนะคะ ชาวราศีตุลนะ การงานคุณในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ไพ่ที่คุณได้นะคะ คุณได้ได้ไพ่ The Tower ซึ่งมันซึ่งมันแรงที่สุดนะคะในในในวงไพ่ทั้งหมดนี้เลยนะ ดังนั้นชาวราศีตุลอาจจะต้องตื่นตัวนิดนึงสำหรับเรื่องของการงานนะคะ อย่างอย่างที่เอาจะขอพูดในด้านที่แบบอาจจะเกิดเป็นไปได้นะคะนะแต่อาจจะไม่ทุกคน อันนี้ย้ำว่าไม่ได้ทุกคนนะคะ ก็คืออาจจะต้องมีการย้ายงานออกจากงานนะคะกระทันหันเนาะหรือว่าบางคนอาจจะแบบอุ้ยจู่ๆปุบปับฉันไปได้ตำแหน่งที่นู่นที่นั่นที่นี่มา แต่ว่าเขาเร่งให้เราออกนะคะ เราก็อาจจะต้องออกทันทีย้ายไปทันทีได้ด้วยเหมือนกันนะคะ บางคนที่อยู่หน่วยงานเดิมอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแผนก ปรับเปลี่ยนสายงาน เปลี่ยนที่นั่ง เปลี่ยนสาขาที่นั่งทำงานนะคะ มีการย้ายฟ้าผ่าย้ายกระทันหันเกิดขึ้นได้นะคะ และอย่างไรก็ดีนะคะ สิ่งที่จะต้องระวังนะคะ ชาวราศีตุลเนี่ยนะใครที่ทำงานแล้วต้องมีการเดินทางบ่อยๆนะคะนะไพ่เดินทางมันก็ขึ้นค่อนข้างแบบว่าเนี่ยแน่นๆเลยเหมือนกันนะคะใครเดินทางบ่อยๆระวังระมัดระวังอุบัติเหตุเอาไว้ด้วยนะใจร่มๆค่อยๆขับรถใจเย็นๆนะคะแล้วก็รวมไปจนกระทั่งถึงอุบัติเหตุในในด้านการงานอื่นๆเช่นว่าเวลาเราเดินเข้าไซต์งานนะถ้าเป็นไซต์งานก่อสร้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ต้องแบบอาจจะต้องสวมหมวกนิรภัยนะคะสวมรองเท้า safety หน่อยนะคะเอาไว้เรียกว่าป้องกันตัวเองเอาไว้ก่อนเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องจักรอะไรใดๆในหน้าที่การงานอาจจะจู่ๆก็ผุพังเสียหายนะคะหรือว่าอาจจะต้องแบบคือซ่อมแล้วซ่อมไม่ได้แล้วก็ต้องซื้อใหม่เลยทิ้งเลยอะไรเงี้ยได้ด้วยเหมือนกันนะคะการเดียวงานนะคะการพูดคุยเจรจาอะไรใดๆนะคะยังอยู่ในภาวะที่เราต้องเฝ้าระวังอยู่นะยังไม่สามารถที่จะแบบปล่อยไปได้ทันทีเพราะว่ามันมีโอกาสพลิกผันพลิกล็อก เกิดขึ้นได้นะคะดังนั้นเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องเฝ้าระวังนะคะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือว่ารอรับมือเรื่องเรื่องนี้นะคะในด้านการงานนี้เอาไว้มากหน่อยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของภพลาภะนะคะคุณได้ไพ่ Ace of Pentacles นะคะแต่ใดๆชาวราศีตุลเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณมีโชคนะคะมีโอกาสมีโชคจากเด็กด้วยนะคะแล้วก็โชคที่ว่าจะเป็นลักษณะของเงินส่วนแบ่งของสวยๆของมีราคานะหรืออาจจะจู่ๆว่ายุ่ยอยู่ดีๆแฟนซื้อมือถือให้ใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็เป็นไปได้นะคะเดือนนี้มีโชคเนาะก็อย่าลืมเปิดประตูดวงให้ตัวเองนะคะได้ได้มีโอกาสเป็นเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ยกับเขาบ้างนะคะนะต่อให้ต่อให้เป็นคนที่ไม่เคยถูกไม่เคยอะไรใดๆเลยก็ตามทีเนาะลงทุนนิดๆหน่อยๆนะคะ ต่อมาไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Ace of Cups นะคะชาวราศีตุลสิ่งที่อาจจะทำให้คุณเสียหายหรือว่าไปต่อไม่ได้หรือว่าอาจจะเกิดเหตุฉุกละหุกอะไรบางอย่างขึ้นสิ่งที่ต้องระวังให้ดีก็คืออย่าหวั่นไหวง่ายเป็นพิเศษกับอะไรใดๆก็ตามทีสมมติว่าคุณกำลังดีลงานอยู่นะคะแล้วปรากฏว่าอ่ะได้ข่าวอะไรมาแล้วทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดหรือทำให้เรารู้สึกแบบน้อยอกน้อยใจหรือทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยมันแน่ไม่แน่มันอะไรยังไงกันแน่เก็บความรู้สึกของคุณเอาไว้ในใจให้มิดๆเลยนะอย่าเพิ่งแสดงออกออกไปนะคะไม่งั้นความหวั่นไหวแบบที่มันแบบเกิดขึ้นแค่ปุ๊บปั๊บเนี้ยจะกลายเป็นการสร้างความเสียหายในระยะยาวของคุณได้พยายามคีปลุกผู้ใหญ่เอาไว้นิดนึงเดือนนี้นะคะและบอกไว้หน่อยนิดนึงสำหรับคนโสดหรือว่าคนที่ยังไม่ได้มีใครอะไรใดๆเลยเนี่ยความรักครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยมันค่อนข้างขึ้นมาชัดเจนคุณน่าจะมีแบบไปถูกใจใครอะไรใดๆเข้าแต่ก็ต้องเตือนไว้ก่อนอยู่ดีว่าพอมันมาปรากฏอยู่ในภพวินาศแบบนี้ด้วยนะคะความรักที่เกิดขึ้นใหม่อะไรใดๆเนี่ยอาจจะแค่ชั่วคราวนะมันอาจจะไม่ได้ไปต่อในระยะยาวอะไรอย่างมากก็เดือนหนึ่งสองเดือนแล้วก็จบนะคะอย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อเนาะใครอยากเลิกกับแฟนไม่ใช่มีคนใหม่เข้ามาแล้วเราแบบอู้กระโดดไปหาคนใหม่ทันทีอ้าวเธอเดี๋ยวจะกลายมาว่าทิ้งเพชรไปกำหินนะอืม ประมาณนี้เดี๋ยวจะให้ไพ่อีกหนึ่งใบสำหรับเป็นคำเตือนของคุณนะคะ ชาวราศีตุลในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ คุณได้ไพ่ The Barrel Boy นะคะอ่า Stillness นะคะ Passion Inner Reflection Restraint นะคะ เดือนนี้บางทีอ่ะคุณอาจจะถูก คุณอาจจะต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ช่วยเหลือตัวเองอะไรไม่ได้อยู่บ้าง สิ่งที่คุณต้องทำให้มากที่สุดนะคะช่วงเวลานี้คือความอดทน การอดทนและการอยู่ให้นิ่งมากที่สุดนะคะ ถ้ามีผู้ใหญ่มีเจ้านายหรือใครก็ไม่รู้ที่แบบ คือคุณไม่ควรจะไปงัดข้อกับเขาอะก็ไม่ต้องทะลึ่ง ไม่บอกตรงไม่ต้องแหลมเลยนะคะ นั่งนิ่งๆเงียบๆนะคะ สุดท้ายเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเฉลยตัวของมันออกมาเองนะคะนะอยู่ให้ระมัดระวังให้มากที่สุดนะคะ อยู่ให้แบบเรียกว่าเอ่อกินแสงให้น้อยที่สุดอะนะคะ อยู่ในถ้ำมืดๆทำงานมืดๆของเราไปนะคะ อย่าไปอะไรกับคนอื่นมากนักเนาะ สุขภาพร่างกายของคุณจะไม่ค่อยดีด้วยนะเดือนนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีตุลในช่วงเดือนตุลาคมขออภัยสำหรับในช่วงเดือนมิถุนายนที่กำลังจะถึงนี้ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะนะแล้วก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างนิดนึงเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ อาจารย์ทายไปตรงไหมตรงนะคะ หรือว่าชาวดวงชาวราศีตุลเป็นอะไรยังไงอยู่บ้างก็เล่าให้ให้เล่าให้กันฟังได้นะอยากฟังนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย